สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามายำหนังหมู นะคะตะไคร้นะคะยำหนังหมูกับตะไคร้นะคะ อันนี้ก็หนังหมูที่เราต้มเรียบร้อยแล้วนะคะ สุก เปื่อยแล้วนะคะ นี่คือหนังหมูนะ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะ วัตถุดิบของเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เราจะใช้พริกป่นกับพริกสดนะคะ บุลงไปนะคะ ต้นหอมผักชี ตะไคร้หัวหอมกระเทียมพริกนะคะ แล้วก็ นี่นะคะพริกป่นนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้น้ำตาลทรายอยู่นี่นะคะ มะนาว ค่ะน้ำปลาพริกป่น แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ เรามาลงมือทำกันได้เลยจ้ะ ค่ะ ทำไปนะคะ ก็คนก่อนนะคะเราจะเหยาะน้ำไปนิดนึง เหยาะน้ำไปหน่อยนึงนะคะ วันนี้ยำหนังหมูโดดๆเลยจ้ะ ยำหนังหมูโดดๆนะคะ ก่อนอื่นเราก็ใส่เครื่องปรุงรสไปแล้วนะ นะคะใส่น้ำตาลไปนะคะ เอา ด้วยพริกป่นนะคะ พริกป่นนะคะไม่เผ็ดมากใช่ไหม2 ช้อน เดี๋ยวเราค่อยใส่ข้าวคั่วไปนะคะ เราก็ใส่นี่นะคะหนังหมูนะคะ หนังหมูนี่ครึ่งโลนะคะเอามาต้ม ประมาณครึ่งโลนะ ถ้าคนไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องไปใส่พริกเยอะนะคะ อันนี้กินเผ็ด ไม่เก่งนะคะ ไม่เก่งเท่าไรเลย นะคะแล้วก็ใช้ตะไคร้อันนี้ตะไคร้ เดี๋ยวลองมาทานดูนะคะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะคะ มาจัดอันนี้เดี๋ยวเราต้องใส่พริกนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกอย่าง เราใช้พริกป่นไว้บุกๆเฉยๆนะคะ เราไม่มีอะไรเจอเราไม่ใช้แหนมเหนือเลยนะคะ เรา ใช้หนังหมูอย่างเดียวนะคะนี่ข้าวคั่วค่ะ2 ช้อน 2 ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่พริกป่นอีกเพราะยังไม่แซ่บ ข้าวคั่วไปนะคะ ใส่พริกป่นไปอีกนะจ๊ะ พริกป่นหอมๆนะคะ เผ็ดๆก็เผ็ดไปเลย ลองชิมดูนะคะว่า อร่อยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำปลาไปด้วยนะเพราะเรา เติมน้ำปลาแล้วเราลองชิมดูนะคะ จะช่วยกันชิมเลยเนาะ ช่วยกันชิมนะคะ คลุกเคล้าให้เลย ให้เขาถึงเลยนะคะ ยำหนังหมูแซ่บแซ่บ แซ่บๆไปเลยนะจ๊ะ มะนาวใบใหญ่นี่มีน้ำก็เราก็ใช้ สดๆนะคะกระชอน บีบน้ำลงไปนะคะซีกหนึ่งก่อน เปรี้ยวไม่เปรี้ยวเดี๋ยวก็รู้กันเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ หั่น ถ้ามะนาวมีน้ำเยอะก็เปรี้ยว ขอใช้มือนะคะล้างสะอาดแล้วค่ะ ใช้ถุงมือใส่แล้วมันไม่ถนัดจริงๆ เหมือนกับเราไม่ได้ทำนะใส่ถุงอ่ะ มันจะลื่นมันจะลื่น นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้องคนให้เข้ากันเลยนะคะ จะเผ็ด จะน้อยก็อยู่ที่เราเนาะ เราข้าวคั่วสักช้อนหนึ่งให้ดู นี่นะคะ เตรียมพร้อม ยำหนังหมูโดดๆ ค่ะเดี๋ยวก็เรามาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติอร่อยถึงใจแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะได้จัดกัน ใส่ผักมีผักอะไรมากนะคะเดี๋ยวขอชิมแป๊บนึง อ่ะยังไม่ทันชิมเลยนี่เนี่ย จะไม่ให้ชิมหรือไงจ๊ะ นี่นะคะแล้วก็ชิมหนังหมูหนังหมูนิ่มไหม อร่อยมาก พอดีเลย มะนาวหนึ่งใบนี่พอดีเลยค่ะ ใส่ไปนะคะนี่ โรย นี่ไปเลยค่ะ มาร้านนี้ได้เลยนะคะ เผ็ดโดนใจ อร่อยโดนใจ ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดนะคะใส่จาน นี่นะคะผัก จะมีนะคะผักบุ้งอ่อนนะคะ มีสายบัวนี่ผักบุ้งอ่อนวิตามินทั้งนั้นแล้วก็ถั่วนะคะ เราก็จะจัดลงไปในนี้นะคะเดี๋ยวเอา น้ำออกค่ะพอล้างผัก แช่เอาไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ กินผักได้เยอะวิตามินสูง ค่ะเราก็มาจัดกันเลยนะคะ นี่ กินผักเยอะๆนี่นะคะ เราตักไปเลยนะคะเยอะมาก หมูเราใช้ครึ่งโลนะคะ ครึ่งโลแล้วก็มาต้ม ให้เขาเปื่อยหน่อยให้เขานิ่มมาค่ะ นี่นะคะ ยำหนังหมูโดดๆจ้า โดดโดดโดนใจเลย นี่นะคะ โอ้ยแซ่บ แซ่บขนาดเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ มีสายบัวด้วยนะคะ เพิ่มความหอมนะคะเพิ่มความเราอยากทานนะคะมีผักบุ้งอ่อนนะนี่นะคะ นี่ยำหนังหมูโดดๆนะคะ อร่อยแซ่บๆเลยนะคะเดี๋ยว โชว์แบบนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรแล้วนะหนังหมูนิ่มมากเพราะ เราทำให้เขาเปื่อยมากเลยจ้ะ ติดใจมากเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ จงมีแต่สิ่งดีเข้ามาในชีวิตเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ